ใครที่ได้ใช้โจทย์แบบนี้คุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มแหละ ถ้าคุณย้ายไปย้ายมาแล้วคุณได้ใช้มันได้เยอะๆ พื้นที่มันกว้างกว่านี้เครื่องมันก็จะมี dimension ที่กว้างกว่านี้ไง พอมันกว้างกว่านี้มันก็จะน้ำหนักที่หนักกว่านี้ ตัวนี้เขาเคลมน้ำหนักประมาณ 40 กิโล แต่นี่คือโจทย์เราคือมันต้องพับได้เก็บได้แล้วก็โยกย้ายได้ไง มันก็มีโจทย์แค่นี้คือ 44 เซนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะดึง safety ออกนะ ดูนะ 1 2 3ประมาณนี้เบรก ABS ผมถือว่าเสียงเนี่ยเบาดีทีเดียวนะครับ ไม่ได้ดังมาก ถ้าเกิดคุณจะเดินอย่างเงี้ยในออฟฟิศใน กล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามารีวิว Kingsmith Walking Pad R2 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้พัฒนามาจาก gen แรกหลายๆส่วนเหมือนกัน ราคาแพงกว่านิดนึง แต่ว่าก็ซื้อ gen ใหม่แหละครับ ผมก็คิดอย่างนี้แหละ จริงๆ มันราคาต่างกันมา 2,000 ประมาณเนี้ยครับ 2,000 กว่าบาท ตัวใหม่เนี่ยก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ป้องกันอาการช็อตอะไรต่างๆ ที่เราจะเกิดขึ้นแบบไฟฟ้าสถิตเข้าตัวเราเวลาเราวิ่งแล้วเราไปโดนราวอะไรพวกนี้นะครับเขาจะบุมาเป็นตัวพลาสติกอะไรมาหมดแล้วนะครับ ในการรีวิวผมจะใช้ไมค์ของ DJI ไมค์ไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่จะบอกว่าที่ใช้ DJI ไมค์เพราะว่าไมค์มันจะไว ฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงที่ผมก้าวไปใน Walking Pad R2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาเคลมว่ามันจะมีความเงียบ คือมันเงียบอ่ะ คุณใช้วิ่งบนคอนโดในคอนโดวิ่งตอนกลางคืนเวลาเมียคุณนอนเมียคุณไม่ตื่นมาแล้วก็ตีหน้าคุณได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 65 เดซิเบลแต่ไปเทียบเสียงอย่างนั้นเลยครับ เดี๋ยวฟังจริงๆดีกว่าเป็นยังไง ผมก็เลยต้องใช้ไมค์ของ DJI ไมค์ถ้าใช้ไมค์ Rode ไมค์มันจะอันนี้เสียงได้ดีนะครับ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ แล้วผมก็จะใช้DJI ให้ดูฟังก์ชันของพวกนี้ แต่มี footage อะไรขึ้นมาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยจะเป็นพวกโพลีคาร์บอเนตนะครับ นี่ยาวมา ตรงนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ เวลาวิ่งก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับ ตัวล็อกตัวนี้ก็เป็นแบบใหม่หมดแล้วนะครับ ล็อกแล้วก็สามารถเอามือสอดเก็บได้ง่ายกว่าเดิม ตัวเดิมเนี่ยมันจะหักเข้าไปแทบจะเต็มนี่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลหะหมดเลย เนี่ยเป็นโลหะ โลหะหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่บิด บิดแล้วก็พับขาลงนะครับ เดี๋ยวเอา footage ขึ้นมาให้ดู ด้านบนเนี่ยจะเป็นยางตรงนี้อ้าวลืมกดเลย เดี๋ยวผมเดินไปด้วยดีกว่านะฮะ โอเค ก็จะมีรีโมทมาให้1อันนะครับ เบาๆเลยถึงแบบนี้ โอเค จะสตาร์ทที่2นะครับ สตาร์ทที่2ก็ค่อยๆเดิน นี่คือเสียง 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บนแป้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบสวยงามนะครับ จะมี speed มีเนี่ย speed 2นะครับ เวลาเรากดเพิ่มทีละนี่มันก็จะขึ้นแบบทีละ 0.5 เนี่ยเป็น 3 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ก็เอาไว้ที่ 3 ดีกว่า อ่ะ 4 ดีกว่า เดินไปด้วยแล้วคุยไปด้วยนะครับ คุณจะได้ยินเสียงการเดิน เสียงไม่จะเป็นรองเท้าเนี่ยนะฮะ ผมเดินที่ 5 เนี่ยเวลาก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็มีไฟติดๆบอกว่ากำลังทำงาน ตัวนี้มีโหมดนะครับ มีโหมด manual auto auto นี่เป็นโหมดเดิน auto นะครับ ตรงที่เป็นตัว A ตรงนี้ โหมด auto คือคุณต้องพับไอ้นี่ลงราวจับลงนะครับ คุณจะไม่สามารถที่จะดูวิดีโอได้ คุณต้องถือเดินดูอ่ะ คุณต้องพับลงปุ๊บมันจะเป็น auto auto หมายถึงว่าเวลาเราเดินเร็ว สายพานมันก็จะ run เร็วไปด้วย เวลาคุณคุยโทรศัพท์คุณเดินช้าๆ สายพานมันก็จะช้าตามเท้าของคุณนะครับ ความเร็วจะไม่เกิน 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดคุณเอาอันนี้ขึ้นมา คุณจะวิ่งได้ถึงสูงสุดถึง 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆกันนะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ 0.07 0.08 speed เป็น 5 เหมือนเดิมนะครับ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะกลับมาดูด้านบน ด้านบนนี่เป็น safety นะครับ safety เนี่ยผมพันเอาไว้เลยนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็ยาวพอสมควรมันหนีบติดกับตัวเสื้อของเราได้นะครับนี่ก็เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยจะมี 2 ขยึกเห็นไหม Kingsmith ตรงนี้เนี่ยโหเขาเรียกว่าดีมากแบบมันเป็นแบบ soft อะแบบเวลาปิดก็ soft ลง แต่อันนี้มันติดสายที่ผมพันไว้เดี๋ยวจะปิดให้ดูใหม่เนี่ย มันจะเป็น soft ลงแบบนิ่มๆครับ คือใส่ใจดี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นยางเหมือนกำมะหยี่ครับ สวยๆเลย ดีๆเลย นะครับ แบบนี้ แล้วคุณก็สามารถที่จะเอามือถือเนี่ยวางไว้ 2 ขยึกได้ ไม่สามารถที่จะรองรับ iPad ที่มีขนาดหน้าจอเกิน 8-9 นิ้วขึ้นไปนะครับ มันจะได้ใส่ iPad ได้แบบเป็น iPad mini อันนี้ก็ปรับระดับตามที่คุณจะปรับ อย่างผมเนี่ย ผมสูง 184 เซนครับ ผมก็จะปรับมันประมาณนี้เอียง ดังนั้นเวลาเราดูจออย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้บังมากนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังเห็นอยู่ อ่ะผมก็ดูรถแข่งไปด้วยก็วิ่งไปด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ หรือคุณจะดูขยึกนี้ก็ได้ มันใส่ได้ของสองขยึก เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มุมการเดินพอดีเลยนี่ผมก็จะใส่ขยึกนี้เราก็จะไม่ต้องก้มเห็นไหมก็สามารถดูไปด้วยเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเหลือไม่เยอะแสดงว่ามันใส่ iPad ตัวใหญ่ไม่ได้ผมลองแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นยางที่ดีมากเลยแต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือผมใช้ไปประมาณ2วันไอ้ตัวนี้มันหลุดออกมาคือเหมือนติดกาวไม่สนิทอะเราก็แค่ติดเข้าไปให้สนิทก็เล็กๆน้อยๆผมไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกครับอะไรพวกนี้เราไม่ได้ไปบ่นอยู่แล้วมันก็มีการผิดพลาดกันได้แต่อย่างอื่นใช้ได้ดีตัว grip lock ต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้แบบข้างนึงฝืดข้างนึงลื่นผมก็ว่าโอเคแล้วนะครับประมาณนี้ มาดู dimension เครื่องครับตัวนี้เนี่ยในราคาประมาณ 14,000 15,000เนี่ยสายพานที่คุณจะได้นะครับผมวัดโดยใช้ตลับเมตรนะครับวัดได้ 43.7 มิลลิเมตรในสเปคเขาเคลมไว้ 44 เซนนะพื้นที่ความกว้างของสายพานเวลาวิ่งซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะแคบเกินไปก็ตั้งแต่วิ่งมามีสะดุดทีเดียวคือมันเบลอดูทีวีเยอะไปก็เดินเซไปเรื่อยๆนะครับมันเหนื่อยไงมันก็ไปโดนก็ถ้าพื้นที่มันกว้างกว่านี้เครื่องมันก็จะมี dimension ที่กว้างกว่านี้ไงพอมันกว้างกว่านี้มันก็จะน้ำหนักที่หนักกว่านี้ตัวนี้เขาเคลมน้ำหนักประมาณ40กิโลซึ่งเอาจริงผมยกได้ผมยกด้วยตัวผมเองได้แต่จะปวดหลังมากถ้าเป็นคนผู้หญิงเนี่ยแนะนำถ้าติดตั้งบนคอนโดนะครับให้เขายกขึ้นไปให้เพราะน้ำหนักเนี่ยผมว่าน่าจะมันเป็นรูปทรงที่ยกค่อนข้างจะปวดหลังนิดนึงยากอ่ะก็เดี๋ยวเวอร์ชันหน้าพัฒนามันไงว่ากันอีกทีนึงนะครับก็ถือว่า44เซนตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าในราคานี้โอเคนะผมเดินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแคบจนเกินไปไม่อึดอัดปกติเนี่ยผมจะอึดอัดลู่วิ่งหลายๆตัวถ้าเป็นลู่วิ่งที่ในฟิตเนสมันก็จะกว้างหน่อยเนาะ48 ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะกว้างๆเลยวิ่งสบายๆแต่นี้คือโจทย์เราคือมันต้องพับได้เก็บได้แล้วก็โยกย้ายได้ไงมันก็มีโจทย์แค่นี้คือ44เซนก็ประมาณนี้ความยาวนะครับตรงนี้ยาวสายพานตั้งแต่หน้าสายพานสุดสายพานเนี่ย120เซนใช้ตลับเมตรวัดนะครับแล้วก็ความกว้างโดยรวมทั้งหมดตั้งแต่ซ้ายไปขวารวมที่พักขาตรงนี้นะครับที่มันเป็นยางๆเป็นอันนี้61เซนติเมตรนะครับ61เซนติเมตรก็ถือว่าพับ dimension ได้ดีเดี๋ยว dimension เอาขึ้นมาแล้วกันนะครับในเว็บไซต์ปกติมีบอกตอนนี้ก็เริ่มจะเหนื่อยๆแล้วคุณก็อาจจะได้ยินเสียงที่ผมเดินไปด้วยเนี่ยประมาณนี้เสียงค่อนข้างจะเงียบค่อนข้างจะเงียบเลยทีเดียวถ้าใช้เท้าเดินจะเงียบกว่านี้แล้วก็ด้วยการที่มันพับได้ครับพอมันพับได้เนี่ยมันจะมีขยึกตรงนี้ที่เราลากผ่านเห็นไหม เนี่ยเราลากผ่านมันจะมีขยิกตรงนี้ ตอนที่คุณไม่ใส่รองเท้าครับ มันจะรับรู้ได้เลยว่าคุณเหยียบบนลงพื้นของสายพานเนี่ย แล้วมันก็จะแบบตึ๊กๆเหมือนเวลาคุณจับมือถือหน้าจอพับอะเป็นอย่างนั้นเลยปึ๊บปึ๊บแต่เดินไปเรื่อยๆก็ไม่รู้สึกว่ามันจะแย่อะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ามันทำออกมาเป็นรูปทรงกระทัดรัดมันพับได้ แล้วมันก็ยกเก็บข้างห้องได้ เดี๋ยวพอ footage ขึ้นมาให้ดูว่าเวลาพับเนี่ยมันพับง่าย ดึงสลักตรงนี้ออกครับปึ๊กหนึ่งข้างสองข้าง หมุนตรงนี้แล้วก็เอาเนี่ยลงแล้วก็อันเนี้ยพับ แล้วก็ยกเก็บข้างห้อง ถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ แต่ผู้หญิงก็ระวังนิดนึงระวังปวดหลังปวดอะไรนะครับ ประมาณนี้ผมถือว่าเสียงเนี่ยเบาดีทีเดียวนะครับ ไม่ได้ดังมาก ถ้าเกิดคุณจะเดินอย่างเงี้ยในออฟฟิศในบ้านของคุณในห้องอะไรที่มันไม่ต้องรบกวนกับใครหรือในคอนโดเงียบๆข้างห้องไม่ด่าแน่นอนนะครับ นอกจากคุณจะวิ่งที่มันแรงขึ้นเดี๋ยวผมจะปรับระดับให้ดูนะครับเอาเป็นว่าโดยรวมพลาสติกงานประกอบก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ซึ่งถ้าคุณซื้อราคาที่มันถูกกว่านี้สักประมาณ13,000กว่าๆผมก็ว่ามันคุ้ม ผมว่าคุ้มใครคุ้มมันดีกว่า บางคน13,000 14,000บอกว่าเฮ้ยซื้อได้ลู่วิ่งที่มันปรับระดับได้ มอเตอร์มันแรงกว่านี้ มีกำลังพละกำลัง แต่ว่าโจทย์ของผมก็คือน้ำหนักเบาบางยกง่าย dimension ไม่ใหญ่จนเกินไป เวลาจะยกย้ายบ้านมันก็ง่ายไม่ต้องแบบโหขนต้องมีรถปิกอัพอันนี้รถเก๋งก็ขนได้สบายสบายมาก แถมเอาไปใส่เบาะข้างหลังรถเก๋งก็นั่งได้อีกตั้ง2คนนะครับ เพราะว่ามันพับได้ตั้งครึ่งหนึ่งใครที่ได้ใช้โจทย์แบบนี้คุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มแหละ ถ้าคุณย้ายไปย้ายมาแล้วคุณได้ใช้มันได้เยอะๆนะครับ ที่สำคัญมันตากผ้าได้ดีมาก เพราะมันเป็นราวตากผ้าตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยมันยืดได้สูงสุดเนี่ย132เซนติเมตรนะครับ ผมเนี่ย184ผมยืดสูงสุดนะเนี่ยคือผมยืดสูงสุด มันก็จะมีอาการแบบฮะสั่นคลอนสั่นคลอนเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดคุณปรับประมาณ 125 เซนครับแน่นปึกไม่สั่นสั่นนิดเดียว รู้สึกว่าแข็งแรงมากตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นราวจับแล้วมันยังไม่มีปุ่มกดอะไรบนราวนี้เลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าเวลาคุณจะวิ่งยังไงก็ตาม ถ้าคุณไม่เชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ คุณต้องใช้รีโมทของมันในการปรับนะครับ ปรับว่าเวลาคุณจะเดินเท่าไหร่เนี่ยคุณเวลาขึ้นครับแต่มันจะรำคาญหน่อยเพราะว่าถ้าลู่วิ่งในราคาเท่านี้มันจะมีปุ่มกดลัดใช่ไหม1 2 3 4 5 คุณจะกดระดับไหน คุณจะลัดไประดับ 10 คุณกด 10 ได้ คุณจะลดมา 5 คุณกด 5 ได้ แต่ตัวนี้คุณต้องกดทีละ5บวก5ซึ่งไอเนี้ยผมพูดตามตรงว่าไม่ใช่ข้อซีเรียสสำหรับผมเลยครับ ผมสบายมากเลยเรื่องพวกนี้ นะไม่ว่าถ้าคุณอยากกดเร็วคุณก็เอามือถือเชื่อมต่อไว้แต่มันจะยุ่งยากนิดนึง คุณต้องมาเข้าแอปมัน มันจะเป็นแอป Kingsmith ของมันนั่นแหละ ผมเข้าไป login แล้วมันก็จะมีการ train อะไรเอาสรุปว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับ มีการ train แล้วคุณก็ต้องมาปรับเดินเองอะไรเงี้ยปรับบนแอปได้บนแอปก็จะลัดได้ทีนี้ไอตัวบนหน้าปัดเนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยคุณจะไปกดไปอะไรปรับไม่ได้นะปรับระดับเดินอะไรไม่ได้คุณต้องมีรีโมทถ้ารีโมทหายนี่คือซวยเลยครับ รีโมทหายคือซวยที่แน่ๆคือไม่งั้นคุณก็ผูกติดกับเจ้านี่ไว้ ไม่งั้นคุณก็หากาวดินน้ำมันมาแปะไว้ตรงนี้ เวลาคุณจะเล่นคุณก็กดเนี่ยเปลี่ยนโหมดได้ แต่ตรงนี้มันเปลี่ยนโหมดไม่ได้ คุณต้องพับไอ้ตรงนี้ลงก่อนนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด auto walk ได้ ก็ประมาณนี้เนี่ยคุณกด หยุดก็กดปุ่มเดิม เริ่มก็กดปุ่มเดิมนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีตัวรองอะไรทั้งสิ้นนะครับในการ save หรือ soft support ข้อเท้าหรืออะไรคุณ เอาเป็นว่าอย่าใช้งานมันหนัก อย่าวิ่งมันเร็ว ใช้ประมาณเนี้ยเดินออกกำลังกายให้มันย่อยไปเรื่อยดูทีวีไปนะครับ หรือแม้กระทั่งวิ่ง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมว่าโอเคมากเลย เพราะผมใช้ระยะ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลานะครับ ถือว่าดี ตัวสายพานเนี่ยเวลาคุณวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีอาการแบบเบ้ซ้ายเบ้ขวาบ้าง 2-3 วันมันก็จะอาจจะเป็นทีนึง มันก็จะมีวิธีคือเราต้องไปเอาแปดเหลี่ยมอะไปไขข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไขให้ดู เดี๋ยวขออธิบายก่อน ก็จะวิ่งไป 10 นาที 21 22 วิกิโลเมตร ก็จะบอกตลอด ตัวใหญ่ดีนะครับ ตัวใหญ่ดี มองได้ดี ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันปรับระดับไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นระดับเดินของคุณระดับเดียว แล้วก็การ safety อะไรมันไม่ได้ใส่เข้ามา ไม่งั้นน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นกว่านี้ dimension มันใหญ่กว่านี้ แล้วก็มันก็ไม่ตอบโจทย์อะก็ประมาณนี้ นี่คือการเดินนะครับ เห็นไหม นี่สายพาน ถ้าเกิดคุณขันสายพานให้ 2 ด้านมันไม่ตึงเท่ากันนะครับ มันจะเกิดอาการเหยียบปุ๊บแล้วมันแบบ วืบเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเกิดเหยียบปุ๊บแล้วแบบวืบประมาณนี้ครับ คือสายพานมันหย่อนยาน หรือว่าทั้งคู่เนี่ยมันไม่ตึงเท่ากัน เวลาคุณเดินไปมันจะปึ๊บ คุณก็ต้องหมั่นตรวจเช็ค แล้วก็เอาไอ้ตัวหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมที่เขาแถมมาเนี่ยหมุนข้างท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหลังจากนี้นี่คือเดินเร็วๆ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น การเดินเร็วเนี่ยโดยปกติผมเดินประมาณ 6 นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ผมเดินประมาณ 6 เนี่ย เดินไปประมาณ 50 นาทีครับ ความร้อนของมอเตอร์เครื่องเนี่ยขึ้นอยู่ประมาณ 45 องศา มอเตอร์เครื่องจะอยู่บริเวณด้านตรงนี้ซ้ายมือนะครับ ด้านขวามือเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งมันไม่ร้อนอยู่แล้วฮะ ตัวนี้มันเสียบปลั๊กมีแผงวงจรแล้วก็มอเตอร์น่าจะอยู่ด้านนี้ครับแบบเป็นหลักเลยเพราะว่าความร้อนจากที่ผมใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดมันจะตกอยู่ด้านนี้เลย 45 องศา ซึ่งในความเป็นจริงคุณเดิน 50 นาทีอ่ะผมก็ว่าเยอะนะ 50 นาทีระดับ 6 แบบเนี้ยคือมันตกอยู่ประมาณ 5 กิโลนิดๆครับ 5 กิโลนิดๆนี่แนะนำว่าถ้าเดินตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วครึ่งชั่วโมง 40 นาที 50 นาที ก็พักแป๊บเดียวมันก็คืนแล้ว เพราะว่าผมลองพักดูนะครับ เดินไป 50 นาที พักไปประมาณ 5 นาทีเนี่ยองศาก็ลดได้ค่อนข้างเยอะเดียวทีเดียว อยู่ในห้องไม่เปิดแอร์ด้วยนะ แต่ถ้าคุณเปิดแอร์ครับ มันจะขึ้นน้อยกว่านี้เยอะจาก 45 เนี่ยผมว่าน่าจะ 41 42 องศานะครับ อันนี้ผมลองในห้องที่ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดหน้าต่างปิดอย่างเงี้ยแล้วมันอบอ้าวมันร้อนลองตอนเช้าด้วยนะครับถ้าเกิดคุณลองในห้องแอร์คุณเดินในห้องแอร์สบายๆครับ ประมาณนี้นี่คือเสียงระดับการเดิน 6 นะครับ จะดังประมาณนี้เมื่อกระทบกับรองเท้าผมใช้ Adidas นะครับ Pure Boost ซึ่งผมใช้รองเท้านี้ในการวิ่งการเดินตลอดอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะมีหลายคู่ก็ตามนะครับ ไม่รู้จะอวดทำไมนะฮะต่อไปผมจะเพิ่มระดับนะครับ เป็น 6.5 มันก็จะเพิ่มขึ้น 7 อ่ะเดี๋ยวเพิ่มไปเนี่ย ระดับ 8 นี่คุณก็ต้องวิ่งจ็อกกิ้งละ 90 นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มมันสูงสุดเลยนะครับ 12 เนี่ยมันจะมีอาการแบบ เห็นไหมสายพานมันไม่ตึงมันจะเป็นเสียงเงี้ยฮะเนี่ยสายพานไม่ตึงนะเดี๋ยวผมจะไปขันสายพานให้ดู ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะดึง safety นะครับดูว่ามันจะหยุดแบบผมตีลังกาแค่ไหน ผมเสี่ยงเลยนะ ผมว่าผมตีลังกาผมไม่ดึงดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับ1 2 3ดึง safety ครับ อุ้ย safe เบากว่าที่คิดเดี๋ยวลองให้ดูใหม่โอเค สตาร์ทที่2 3 2 1สตาร์ทที่2คุณอยากเดินมีคนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคุณก็กดลบมันจะเดินได้ถึง 0.5 สูงสุดอยู่ที่12โอเคเราจะเพิ่มไปคุณต้องรอ delay นิดนึงนะครับมันไม่ได้กดแล้วมันเพิ่มปุ๊บปั๊บมันต้องรอสั่งงานประมาณ1วินาทีผมลองวิ่งระยะที่10กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา20นาทีนะครับประมาณ3กิโล อุณหภูมิขึ้นประมาณ40นิดๆถือว่าไม่เยอะถ้าเกิดคุณวิ่ง10กิโลเมตรครึ่งชั่วโมงผมว่าสบายเครื่องนี้นะครับ มันเครื่องเล็กก็จริงแต่ว่าก็คือมันโจทย์มันอยู่ในออฟฟิศอ่ะคุณก็อาจจะเปิดแอร์อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะดึง safety ออกนะดูนะ1 2 3ประมาณนี้เบรก ABS เดี๋ยวผมจะขันข้างล่างนะครับรีโมทเนี่ยไม่ใช้คุณสามารถเก็บไว้ในนี้ได้หมดทุกอย่างนะครับ พวกรีโมทหกเหลี่ยมอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะลองหกเหลี่ยมไขดูโอเคครับคุณจะเห็นสายพานนะที่ด้านซ้ายเนี่ยมันเหลือเยอะกว่าด้านขวามันชิดตรงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันชิดแล้วคือมันชิดติดคือมันจะมีระยะฟรีของมันเข้าไปอีกประมาณเนี้ยประมาณเท่านี้นะครับประมาณเป็นเซนอ่ะฉะนั้นมันติดอย่างเงี้ยไม่เป็นไรมันยังวิ่งได้อยู่แต่ถ้ามันดังคลืดในเนี้ยมันติดผมจะบอกวิธีการปรับนะครับปรับแบบนี้คุณเอา ไอ้นี่ไปถ้าคุณหันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บหมุนทวนเข็มเนี่ย หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับตัวเนี้ยมันจะขยับเข้าไปแล้วสายพานมันจะย่นเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนทวนเข็มก่อน เพื่อให้มันย่นเข้าไปนะครับให้มันไหลมาฝั่งนี้โอเคให้มันย่นเข้าไปหรือจริงๆแล้วคุณดูตรงนี้ก็ได้แถบตรงเนี้ยมันจะขนานกันนะครับให้มันเท่าๆกันเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าเราเซตมาเนี่ยมันโอเคแค่ไหนมันอยู่ใน safe mode นะครับอย่าไปปรับตอนลู่วิ่งมันทำงานนะมันดูดนะครับโอเค โอเคมาสตาร์ทเดี๋ยวหนู อ๋อลืมใส่นี้ ถ้าไม่ใส่เล่นไม่ได้นะครับโอเคมา คุณก็เช็คโดยการ เดิน โอเคเดินเร็วๆหน่อยมันจะได้ ดูว่ามัน ถ้าขึ้นเสียงแบบนี้ไม่ได้นะครับสายพานมันติดโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่แสดงว่าเราหมุนผิดโอเค stop เราต้องหมุนด้านตัวนี้นะครับ หมุนตามเข็มทำไมกู ยากลำบากเหลือเกินนะฮะ หมุนตามเข็มมันจะทำให้ตัวนี้นะครับขยับออกมาหมุนมาทางนี้นะมันจะขยับถ้าหมุนทวนมันจะเย็บเข้าไปเนี่ยคุณดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหม มันจะมีรูตรงนี้ร่องตรงนี้ ต้องหมุนทวนก่อนนะครับเพื่อให้มันกลับมาโอเคให้มันลงไป มันจะขยับลงไป ปึ๊บโอเค ลองอีกรอบ ตอนนี้ก็เหงื่อออกแล้วนะแค่15นาทีนะครับก็ถือว่าเผาผลาญเดินวันละแค่นี้ก็ได้นะ20นาทีแค่เดินก็ cardio ไปในตัวนะครับเห็นไหม ลามันก็จะเริ่มขยับมานี้อันนี้จะไม่ติดแล้วแต่เวลาเราวิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะหยุดนะครับมันจะเนี่ยสายพานมันจะหยุดติดกับตัว ลู่วิ่งเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันหย่อนไปเราต้องขันมันให้ตึง เนี่ยยังหย่อนไปเวลาเราวิ่งเราจะรู้สึกเลยว่าขาเราอะเห็นไหม มันติดกับตัวลู่วิ่ง เห็นไหมมันติด นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับว่าเวลาคุณวิ่งเนี่ยคุณต้อง error E06 คุณต้องเซตมันดีๆอ่ะมันจะปวดหัวสักนิดนึงคุณต้องเซตเข้าเซตออกบางทีมันเสียเวลานะครับนี่คือจุดเสียของมันแล้วก็มันไม่มีตัวปรับระยะนะครับความชันพวกนี้คุณก็จดก็คือเดินในออฟฟิศย้ายได้นะครับสะดวกสบายน้ำหนักไม่หนักมากนี่คือจุดประสงค์ของมันเสียงก็ไม่ดังแต่ถ้าเกิดคุณเดินเท้าเปล่าผมเคยลองเอาเท้าเปล่าเดินแล้วนะสัก15นาทีจะเริ่มปวดข้อเท้าแล้วมันไม่มีอะไร save นะครับแต่ว่าก็ถือว่าถ้าคุณเดินไม่เร็วมากมันก็ได้วิ่งได้สูงสุดเนี่ยผมวิ่งได้ประมาณสัก 30-40 นาทีก็ถือว่าขาเริ่มคิดว่าตัวเองจะบินได้แล้วก็เลยหยุดนะครับประมาณนี้เอาเป็นว่าความร้อนก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าคุณใช้ในออฟฟิศเปิดแอร์เนี่ยมันไม่ร้อนอยู่แล้วเครื่องมันไม่ได้ใหญ่มากอะไรพวกนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาทำมาให้พับได้นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีล้อนี่จะมีล้อตรงนี้ก็จะมียางนะครับเวลาคุณวางตั้งตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะยางมันจะตรงนี้ก็จะรองนะครับ ดูด้านหลังด้านหลังก็ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีตัวนี้เดี๋ยวผมพับให้ดูก่อนนะตัวนี้เนี่ยเวลาคุณปรับสายพานเนี่ยคุณสามารถที่จะพับก็ได้นะเนี่ยให้คุณดูความตึงของมันเห็นไหมเวลาพับเก็บเนี่ยมันจะยากนิดนึงมันจะติดเนี่ยแต่พอนี้เสร็จละได้ นี่ครับพอเราพับปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีที่หมุนในกรณีที่พื้นไม่เท่ากันอย่างห้องผมนะครับทำมามันไม่เท่ากันเนาะกระเบื้องแต่ละชิ้นไม่เท่ากันเนี่ยเวลาวิ่งมันจะดังตัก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 คุณก็อันเนี้ยปรับสูงขึ้นได้ขึ้นขึ้นลงสิขึ้นลงได้เนี่ยพอเราพับมันจะขึ้นโหมด 4 นะครับก็คือพับเหมือนจอพับ เนี่ย แต่ถ้าพื้นเรียบคุณก็ปรับให้มันแน่นหมดเลยสี่ด้านนะครับอันนี้ผมพื้นห้องผมไม่เท่ากันก็เลยปรับ ประมาณนี้ในเวลาพับมันก็จะแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเวลาพับมันจะสั้นเท่าไหร่ จากนี่เลย ประมาณ 85 เซนครับพับ 85 คูณ 61 ถือว่าเป็นขนาดที่เอาขึ้นรถเก๋งได้เบาะหนึ่งเบาะหลังนั่งวางได้นะครับนี่ก็คือการย้ายที่สะดวกก็แค่พับตรงนี้ลงมาก็จบนะครับนี่คือที่ผมเจอนะครับมันจะมีปัญหาการที่ปรับสายหน่อยอะเวลาวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันทำมาได้ประมาณนี้แหละนอกนั้นข้อเสียก็ยังไม่เจอเพราะมันแก้ปัญหาเรื่องไฟฟ้าที่มันสถิตเพราะว่าตรงเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นโลหะเนาะเขาก็เลยพลาสติกมาปิดหมดแล้วตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็แหย่รูง่ายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเอาอะไรมาขันนะคือมันใช้มือแบบบิดได้สบายๆผู้หญิงก็ทำได้นะครับนี่บิดได้ มันก็จะขยับออกมาแล้วเราก็พับลงนะครับ รูปทรงสวยงามประมาณนี้นะครับ ตัวแอปก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ผมก็ไม่ได้ใช้ นี่คือทั้งหมดที่เจอก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะ ถ้ามีพื้นที่จำกัดแบบนี้ในสตูดิโอผมนะฮะ นี่เห็นไหมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผมและ Kingsmith ตัว Walking R-Pad 2 ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นซื้อมาจาก Shopee นะ ก็ Amulo ก็ดีนะครับ ผมซื้อ Amulo มาก่อนที่เขาจะดังก็ถือว่าตอนนี้ยังไม่พังเลยนะครับ ซื้อมาเดี๋ยวเอารูปขึ้นมาใช้ Amulo ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับที่วิ่งจนตอนนี้ยังวิ่งได้อยู่นะครับ ยังไม่พังนะครับ แล้วตอนนี้เขามีการ service อะไรเยอะแยะก็ไปเลือกดูครับในราคา13,000 14,000มีตัวเลือกที่เยอะ แต่ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่คนเขาซื้อเยอะเหมือนกันแล้ว ผมก็ตัดสินใจซื้อมาถ้าคุณมีพื้นที่แคบประมาณนี้สำหรับผมและตัว R-Pad R2 อะไรสักอย่างหนึ่ง R2D2 นะฮะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Like a freak, Mr. Saxo.